สวัสดีครับผม วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ ปุ๋ยทุเรียน จำรัสนะครับ วันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยวันที่ 20 มกราคม 65 นะครับ วันนี้ผมเข้ามาที่แปลงทุเรียนสาธิตแปลงผมตอนนี้คือตัดหญ้าใหม่เอี่ยมเยี่ยม คือตัดหญ้าได้เพิ่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้คือเรื่องผมหมดปัญหาเรื่องพวกเขาเรียกว่า พวกแมลงอะไรแอบซ่อนใต้พุ่มหญ้าพุ่มอะไรตอนนี้คือมันเปิดโล่งโจ้งแล้วนี่ดู ดู เนี่ย พวกหนอนพวกอะไรตอนกลางวันมันจะลงไปหาที่หญ้าถ้าหญ้ารกนะครับ แล้วก็คือมันจะขึ้นมาหากินใบทุเรียนนะครับ ผมกลางวันก็ลงไปอยู่ใต้พงหญ้าที่หญ้ารกตอนนี้หญ้าไม่มีแล้วลงไปยังไงก็เจอเขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าเจอศัตรูของมันพวกนกบ้าง ข้างล่างก็เป็นพวก ไอ้กิ้งกงกิ้งก่า หรือว่ากบเขียดอะไรต่างๆที่อยู่ตรงนี้มันก็จะออกมาหากินอยู่ข้างล่าง บางตัวนะครับผมเคยเห็น อึ่งครับอึ่งอ่างมันปีนต้นทุเรียนผม เพราะมันขึ้นไปหากินแมลงข้างบนนะครับอึ่งอ่างไม่เชื่อต้องเชื่อแต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายคลิปให้ดูนะครับถ้าเห็นมันขึ้นวันไหนเดี๋ยวผมจะถ่ายขึ้นให้ดูว่า อึ่งอ่างขึ้นต้นทุเรียนได้นะครับผมขึ้นไปหากินแมลงครับผม มันคือเรื่องสัตว์จริงนะครับอันนี้เป็นเรื่องตลกขบขันนะครับ มันจริงๆนะครับผมเป็นจริงๆวันนั้นผมยังหัวเราะแต่ไม่ได้ถ่ายคลิปอะไรไว้ โอเคนะครับตอนนี้คือผมจะมาพูด คุยเรื่อง ยากำจัดแมลง ตอนนี้ผมใช้เคมีอยู่ผมหาไอ ชีวพันธุ์พวกไอ ยากำจัดแมลงแบบธรรมชาติ พวกอะไรต่างๆตรงนี้น้ำหมักชีวภาพชีวพันธุ์หรือว่าชลาตรงนี้ผมจะเอามาอยู่ในสวนเรียนผมตรงนี้คือให้เป็นใช้อินทรีย์หมดจดผมจะไม่เล่นเคมีนะครับเรื่องยากำจัดแมลงตอนนี้ผมใช้ยากำจัดแมลงอยู่ตอนนี้ ยากำจัดแมลงอันนี้คือยากำจัดแมลงผมไม่ได้บอกยี่ห้อนะครับผมอันนี้ก็คือ สารจับใบ ตอนนี้ ผมได้ ผลิตภัณฑ์ตัวใหม่มานะครับผมซื้อมาอันนี้ผมซื้อมาแล้วผมก็ขออนุญาตเขาว่าผมจะมารีวิวว่าสิ่งที่เขาโฆษณาตรงนี้ผมได้ไปขออนุญาตเขาว่าผมรีวิวได้ไหมเขาว่าโอเคครับรีวิวได้เพราะเขาทำการทดลองแล้วยี่ห้อนี้ครับผมโอเคเห็นไหม อ๋อดูนะครับ บิวเมทามิกนะครับ 2 in 1 เดี๋ยวถ้ายังไงก็เดี๋ยวชมคลิปเขาดีกว่าผมไม่อธิบายตรงนี้นะครับเพราะในคลิปวิดีโอเขาเรียกว่า มีการถ่ายทอดคลิป สรรพคุณของมันตรงนี้ดูได้เลยครับเชิญดูโอเคครับเชิญดู
แมลงปากดูด เพลี้ย แมลงหวี่ขาว ไรแดง แมลงปากกัด ด้วง และแมลงปีกแข็ง เป็นปัญหากวนใจอยู่ใช่ไหมล่ะ ซองนี้เลยบิวเมทามิก 2 in 1 ผสมระหว่างบิวเวอเรีย เชื้อราขาว กำจัดแมลงปากดูด เพลี้ย แมลงหวี่ขาวไรแดง กับเมทาไลเซียม เชื้อราเขียว กำจัดแมลงปากกัด ด้วง และแมลงปีกแข็ง บิวเมทามิกเป็นเชื้อราที่กำจัดแมลงศัตรูพืช โดยทำให้เกิดโรคในแมลงทำให้แมลงอ่อนแอและตายลงไปในที่สุด ซองนี้มีความพิเศษก็คือเราคัดสายพันธุ์ที่มีการเจริญเติบโตได้ดีในตัวแมลง สร้างสปอร์ได้มาก ฟุ้งมาก และที่สำคัญมีความสามารถในการงอกของสปอร์เนี่ยได้มาก พอยิ่งมากเท่าไหร่เนี่ยก็ยิ่งกำจัดแมลงได้ดีเท่านั้น เนื่องจากเส้นใยเนี่ยมันจะแทงทะลุเข้าไปในตัวแมลง แล้วก็ไปเจริญเติบโตเนี่ยในตัวแมลง จนแมลงเนี่ยก็ค่อยๆอ่อนแอลง แล้วก็ตายไปในที่สุดบิวเมทามิกเป็นชีวภัณฑ์ที่ปราศจากสารเคมีปลอดภัยกับผู้ใช้และสิ่งแวดล้อม แมลงไม่เกิดการดื้อยา เพราะเชื้อในห้องแลบที่สะอาดได้มาตรฐานสำคัญมากๆ คือไม่มีเชื้ออื่นมาปน มีสภาวะที่เหมาะสมที่ทำให้เกิดสปอร์ได้อย่างดี ผลก็คือสปอร์เนี่ยจะมีประสิทธิภาพในการที่จะป้องกัน และกำจัดแมลงเนี่ยได้อย่างยอดเยี่ยมมาก มาดูวิธีใช้กันใน 1 ซองเนี่ยมันจะบรรจุ 500 กรัม วิธีใช้ก็ง่ายนิดเดียวเพียงแค่ฉีกซอง ตักแล้วก็ผสมน้ำได้เลย ในอัตราส่วน 40 กรัมต่อน้ำ 20 ลิตร เพราะฉะนั้น 1 ซองเนี่ยสามารถผสมน้ำได้มากถึง 250 ลิตรอ่ะ มันคุ้มมากๆอ่ะ ถ้าไม่อยากให้เกิดปัญหาอีกก็ต้องรีบใช้นะ ยิ่งใช้เร็วก็ยิ่งดีปัญหาไม่บานปลาย และถ้าใช้ดีอ่ะอย่าลืมบอกต่อนะ ก่อนจะออกเป็นซองเนี้ยเราก็มีโจทย์ที่ว่าเราจะผลิตยังไงให้เกิดสปอร์ สปอร์มีประสิทธิภาพและเห็นผลได้จริงกับตัวแมลง แต่เรารู้ว่าลักษณะเชื้อราที่ดีอันดับแรกต้องสร้างสปอร์ได้มาก และนี่คือตัวอย่างของเชื้อราที่ดีก็จะมีความฟุ้งกระจาย และที่สำคัญต้องเจริญเติบโตได้ดี เพราะมันมีบางสายพันธุ์ที่สร้างสปอร์ได้มาก แต่มีการเจริญเติบโตที่ช้าเราก็จะไม่เลือกสายพันธุ์นั้นมาใช้ในการผลิต วิธีการก็คือเราจะใส่เชื้อเข้าไปในแมลง แล้วก็สะกิดเชื้อออกมาจากแมลง แล้วมาทำให้บริสุทธิ์เก็บเป็นสต็อกไว้ เราเนี่ยจะไม่ต่อเชื้อหลาย ๆ รุ่นเหมือนที่เขาทำกันนอกห้องแลบเพราะว่ามันจะไม่สามารถควบคุมเชื้อที่ปนเปื้อนเข้าไปได้ และที่สำคัญก็คือเชื้อจะอ่อนแอลง และไม่สามารถที่จะฆ่าแมลงให้เห็นผลจริง ๆ ได้
โอเคตอนนี้คือได้ฟังสรรพคุณที่เขาบรรยายกันเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าถ้า ตรงนี้ผมก็กลัวเขา มาทดลองตรงนี้ <laughs> ผมก็กลัวเขาฟ้องร้องนะครับผมว่าก็ไม่ขอคือเรียกพูดอะไรมากนะครับก็พูดตามสิ่งที่เขาได้พูดออกมาตรงนั้นนะครับผมคราวนี้ผมจะเอามาทดลองแล้วอยู่ที่สวนคนติดตามผมตอนนี้กำลังติดตามอยู่ว่าสิ่งนี้ที่ผมมาทำนี้ชีวพันธุ์แบบ เขาเรียกว่าเป็นเชื้อรากำจัด เขาเรียกว่าแมลงตรงนี้นะครับผม สรรพคุณมันก็คือ วิธีใช้นะครับผสมน้ำ อัตราส่วน50 กรัมนะครับ50 กรัมก็ประมาณในวงเล็บนะครับเขาเขียนไว้4ช้อนโต๊ะต่อน้ำ20 ลิตรเนี่ยถังนี้20 ลิตร20 ลิตรนะครับฉีดพ่น เขาให้ฉีดพ่นนะครับ 2-5 วัน 2 วันต้องฉีดทีหนึ่ง 2-5 วันหรือไม่ก็5 วันฉีดทีหนึ่งนะครับเอาตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาให้ คือพูดง่ายๆคือกันได้ 2-5 วันนะครับผมฉีดพ่นโอเคมาฟังผมตรงนี้คราวนี้ผมจะมาอธิบาย ตอนนี้ผมจะใช้ เขาเรียกว่าชีวภัณฑ์ ฉีดยาฆ่าแมลงอะไรตรงนี้ ถ้าตรงนี้ได้ผมก็จะใช้ตัวนี้ไปตลอดนะครับถ้ากันได้5วันอันนี้ให้ 2-5 วันแต่ผมมีวิธีการใช้อยู่ครับ ผมจะมาทดลองให้เขาว่าได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับ ตอนนี้ถ้าผมเอาตัวนี้มาฉีดเลย ผมเอามาฉีดตัวนี้เลยปุ๊บ วันแรก 2-3 วันแรกมันยังกันไม่ได้ถ้าเป็นแนวความคิดของผมนะครับผม เพราะเชื้อราฉีดไปแล้วไปเจอแมลงเผื่อมันจะเพาะตัวเป็นเชื้อราอะไรตรงนี้มันต้องใช้เวลาประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ เชื้อราถึงจะแตกตรงเขาเรียกว่าตรงที่เป็นแมลงอะไรต่างๆ เขาว่า ไอเชื้อราตัวนี้ สองตัวนี้มันจะเข้าไปเขาเรียกว่าแทงในลำตัวเยื่อใยทำให้แมลงหนอนผีซุงผีเสื้ออะไรตายเป็นเชื้อราแล้วตายตรงนั้นนะครับมันต้องใช้เวลาฟักตัวของเชื้อรานะครับ ผมก็เลยตอนนี้ เอาตัวนี้มาเขาเรียกว่า มาใช้ แต่ตอนนี้ผมจะใช้ตัวนี้ก่อนใช้เคมีก่อน เพื่อกันแมลงขั้นต้นตรงนี้หมายความว่ายังไงถ้าผมมาใช้ตรงนี้เลย ใช้วันหนึ่ง2 วันมันยังกันไม่ได้นะครับมันก็ยังกินผมคิดว่านะเป็นแนวความคิดผม เพราะมันไม่ได้ไล่แมลง แมลงต้องมากินใบผมก่อน ตอนนี้ยาผมมันยาเคมีที่ผมฉีดพ่นหมดฤทธิ์แล้วมันต้องมากินก่อนกินไม่มากินมาเกิดกิ้งเชื้อลงเชื้อราอะไรตรงนี้ก่อนแล้วก็เชื้อลงเชื้อราที่นี่มันก็จะไปเขาเรียกว่าเจริญเติบโตในแมลงกว่าจะทำให้แมลงตายใบผมมันก็จะเหี้ยนไปหมด นะครับผม ใบมันก็จะเหี้ยนมันจะดูผลไม่ออกว่ากันได้ไม่ได้ผมก็เลยใช้เนี่ย ยาเคมีตัวนี้ก่อนนะครับ ผมจะใช้ยาเคมีนี้ฉีดคุมไว้อยู่ประมาณ สักเดือนหนึ่ง ผมจะฉีดยาเคมี อันนี้ทุก10 วันนะครับเพราะยาเคมีตัวนี้เขาให้ว่า 7-10 วัน 7 ถึง 10 วันคุมได้ ฉีดยาฆ่าแมลง แมลงไม่กินใบละพูดง่ายๆอ่ะ7 ถึง 10 วัน บางครั้งถ้าผมฉีดโอเวอร์ก็อาจจะได้ถึง 15 วันนะครับผม เนี่ยตรงนี้ผมจะฉีดคุมไว้ให้ก่อน คุมให้ตัวไหน คุมให้ตัวนี้ทำงานพูดง่ายๆ แต่ผมจะไม่ฉีดวันเดียวกันนะ วันนี้ผมจะฉีดยากัน แมลงไปก่อน สัก 2-3 วัน สัก 2-3 วันเนี่ยถังอันนี้ผมแยกถังนะครับ ยาฆ่าแมลง อันนี้ยาเนี่ย บิวเมทานิก นะครับมีบิวเมทามิกนะครับผมมาฉีดทางนี้ จะไม่ผสมเคมี จะไม่ผสม ยาเชื้อราตัวอื่น ถังของมันถังนี้ถังเดียวเลยครับ อุตส่าห์ลงทุนไปซื้อถังใหม่มา โอเค เนี่ย คือตรงนี้เลยพูดง่ายๆ ผมจะฉีดคุมตัวนี้ไปก่อนประมาณสัก 2-3 วัน พอได้วันที่2ปุ๊บผมจะมาถ่ายทอดทีหนึ่งผมจะมาฉีดตัวนี้ แต่วันนี้ผมยังไม่ฉีด เอาตัวนี้ยาตัวนี้คุมไปก่อน คุมไปก่อนนะครับ เชื้อราตัวนี้ผมไม่ใช้ ผมใช้แต่ยาเนี่ย กำจัดแมลง ไล่แมลงไอ้ กินใบก็ตายอะแมลงอะพูดง่ายๆ ดูดใบน้ำเลี้ยงก็ตาย นี่คือยาเคมีนะครับ อันนี้คือสารจับใบ ผมจะฉีดตัวนี้ก่อนวันนี้ แล้วอีกประมาณ2 วันผมก็จะมาฉีดตัวนี้ โอเคนะครับ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่า บางครั้งถ้าสิ่งที่ผมทำไปตรงนั้น คือไม่ได้ผล ก็ผมก็จะพูดตามความเป็นจริงนะครับ ว่ามันกันได้หรือไม่ได้ บิวเมทามิกนะครับ 2 in 1 ตรงนี้ผมก็จะบอกว่า กับหนอนผีเสื้อแมลงปีกแข็งอะไรต่างๆ แล้วก็ ไรดงไรแดงไอเขาเรียกว่าอะไร สัตว์ตัวเล็กที่ดูดน้ำเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับ ผมก็ จำชื่อไม่ได้ละ ตรงนี้ถ้ากันไม่ได้ผมก็จะว่ากันไม่ได้นะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ผมได้ฉีดพ่น ตัวนี้นะครับ สารเคมีกำจัดแมลงนะครับผมผสมแค่ เคมียากำจัดแมลงกับ สารดูดซึมนะครับจับใบนะครับผมเอาแค่2ตัวแค่นั้นที่อยู่ในถังนี้ ยาเชื้อรา ไอเมื่อก่อนผมใช้ ยาเชื้อราด้วยทางเคมีผมไม่เอาใส่นะครับเพราะว่าถ้าผมเอาใส่ด้วยปุ๊บผมฉีดตัวนี้ตามไป มันจะไปกำจัดเชื้อราตรงนี้นะครับของยี่ห้อนี้ ผมก็เลยเอาเชื้อราออกนะครับ ทำไมผมเอายากำจัดเชื้อราทางเคมีออก คือปกติในสวนผมตรงนี้ในสวนทุเรียนใบตรงนี้ ผมมีชีวพันธุ์คือ ไตรโคเดอร์มานะครับสดผมเพาะเองนะครับเอามาฉีดพ่นทางใบผสมกับน้ำหมักปลาทะเลทางนี้นะครับเพราะเป็นธาตุอาหารเสริมให้กับใบนะครับผมผสมไตรโคเดอร์มากับไอ้ น้ำหมักปลาทะเลผมฉีดทุกๆ5วัน 5-7 วัน1อาทิตย์นะครับฉีดทีหนึ่งคือพูดง่ายๆคือเอาไป เขาเรียกว่า เอาไปกำจัดเชื้อราแทนนะครับ แทน ยากำจัดเชื้อราทางเคมีนะครับผมตอนนี้ผมทิ้งออกไปแล้วนะครับผมทิ้งออกไปผมไม่ได้ใช้ผมมาใช้ของไอ้ไตรโคเดอร์มาแทนผมใช้มา 3-4 เดือนแล้วครับตรงนี้ ใช้ไตรโคเดอร์มาฉีดพ่นทางใบนะครับผม ไตรโคเดอร์มา กับ เนี่ย บิวเมทามิกนะครับผมไม่เอามา เขาเรียกว่าฉีดพ่นถังนี้ ทางนี้นะครับผมไตรโคเดอร์มาผมจะเอามาใช้อีกถังหนึ่งนะครับผมอันนี้ถังเคมีถังไตรโคเดอร์มาก็มีอีกถังหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าผมเอามาใช้กับ ไอ้ถังเนี้ยยายี่ห้อชนิดนี้บิวเมทามิกเป็นเชื้อรานะครับถ้าเอาไตรโคเดอร์มามาผสมฉีดพ่น เขาเรียกว่าใช้ถังเดียวกันฉีดคนละทีแต่ใช้ถังเดียวกันบางครั้งเชื้อรา สองชนิด มันเขาเรียกว่าอาจจะกินกันประสิทธิภาพในการกำจัดเขาเรียกว่าแมลงอะไรตรงนี้อาจจะ ไม่ค่อยมีประสิทธิภาพนะครับแต่ การฉีดพ่นทางใบตรงนี้ผมจะเว้นระยะห่าง เชื้อราตัวนี้กับ ไตรโคเดอร์มาผมจะเขาเรียกว่าทิ้งระยะห่างกันนะครับผม ทิ้งระยะห่างกันในการฉีดอาจจะ 2-3 วันแล้วผมไปฉีดไตรโคเดอร์มาอีก 2-3 วันผมอาจจะมาฉีดไอ้ตัวนี้บิวเมทามิกนะครับผม คือพูดง่ายอย่าให้มาผสมปนเปกันแต่มันก็ยังอยู่ในตัวนี้ เหมือนกัน พูดง่ายๆ อาจจะมากินกันไอ้ตรงนี้ก็ช่างมันครับผม ว่ามันจะได้ผลหรือไม่ได้ผลนะครับผม โอเคถ้ายังไงผมจะฉีดยาเคมีคุมให้ก่อน1เดือนนะครับผม1เดือน1เดือน ยอด มาดูยอดเนี่ย ยอดทุเรียนผมมันจะแตกใบใหม่พวกนี้มันยังไม่โดนหนอนกินนะครับ ผมก็จะมาดูยอดใหม่ แต่ยอดที่โดนหนอนกินยอดเก่าแบบพวกนี้ผมจะไม่ดูนะครับใบแก่มันก็แก่ไปก็โดนกินแล้วแต่ใบใหม่ใบอ่อนปุ๊บพวกนี้ ถ้ามันโดนกิน พอเดือนที่2ถ้ามันโดนกินมาเมื่อไหร่ถอยไป ถ้ามันโดนกินเมื่อไหร่ปุ๊บแสดงว่า ตัวนี้ไม่สามารถคุมได้นะครับผมถ้าผลยังไงผมจะรีวิวตลอด ฉีดยาตัวนี้จะรีวิวแล้วก็มาตรวจทานหลังจาก1เดือนไปนะครับผม1เดือนไปแล้วก็จะมาตรวจทานว่า คุมพวกนี้ได้ไหมแล้วผมก็จะยกเลิกเคมีไป พอเดือนที่2ยกเลิกเคมีไปเลยเดือนที่2นะครับผม แล้วก็จะมาฉีดตัวนี้แทน จะมาดูเดือนที่2นับจากวันนี้ไปนะครับ30วัน พอเดือนที่2ประมาณวันที่ 19-20 ของเดือน กุมภานะครับผมเราจะมาดูว่าตัวนี้มันจะกันได้ไม่ได้นะครับผม โอเคถ้ายังไงก็ผมขอขอบคุณ FC นะครับผมตรงนี้ยังติดตามผมนะครับถามผมมาตรงนี้หลายคนนะครับส่งเมสเสจว่าครูครับ <laughs> เหมือนกระซิบมาเลย <laughs> ไอตัวนี้มิวบิวเมทามิกได้ผลไหมครับ บางคนก็ออก ถามในเขาเรียกว่าอะไรนะในคลิปวิดีโอเขาเลยครับในคลิปวิดีโอเขาเลยบางครั้งผมว่า ผู้ติดตามผมกระแสก็มาแรงเหมือนกันนะครับผมโอเคถ้ายังไงผมจะถ่ายทอดตรงนี้คนติดตามผมกำลังเยอะอยู่ตอนนี้ก็ดูความเปลี่ยนแปลงของผมคือในสวนทุเรียน เป็นแปลงสาธิตนะครับตอนนี้สวนผมว่าผมใช้อินทรีย์หมดจดตรงนี้ มันจะได้ผลไหมตั้งแต่วันนี้จนลูกออกนะครับผม ตั้งแต่วันนี้จนลูกออกนะครับออกผลนะครับ นี่คือการทดลองอีก4ปี อันนี้เรียนผมปลูกได้ปีหนึ่งอีก4ปีมันจะออกผล4หรือ5ปี มันจะออกผลตรงนี้ว่าผลออกมาแล้วลูกมันจะออกมาเป็นยังไงรสชาติจะอร่อยไหม โอเคต้องมีใครสนใจเขาเรียกว่าถ้าผมใช้อินทรีย์หมดจด ทุเรียนผมอะ ผมไม่ต้องขายที่เขาเรียกว่าลานเทไหมอะที่รับซื้อทุเรียนต่างๆอะ ผมขายในเฟซก็ได้ถ้าคนในกลุ่มผมอาจจะเป็นเพื่อนปลูกทุเรียน แน่นอนครับผมคิดว่าน่าจะช่วยอุดหนุนผมลองชิมเขาเรียกว่าอะไรนะทุเรียนอินทรีย์ว่ามันจะอร่อยขนาดไหนนะครับผมอาจจะมาแพ็คขาย เปิดตลาดทำเองขายเองนะครับผมตรงนี้ ถ้าดูก่อนว่าทุเรียนมันผมในอนาคตอีก4 ปีมันจะรอดไหมอีก1 ปีมันจะตายไหมเพราะเคมีไม่ได้ใช้นะครับใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติอะไรหมดทุกอย่างปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยมงปุ๋ยหมักน้ำหมักปลาทะเลอะไรต่างๆตรงนี้นะครับผม ถ้าได้ผลอะไรขึ้นมาก็ขอบคุณหน้ายังก็ค่อยพูดต่อในอนาคตอีกทีนะครับ ถ้าคนที่ติดตามผมทาง Facebook นะครับผม ก็ ช่วยแชร์ให้ผมหน่อยสิ่งที่ผมทำตรงนี้ผมว่ามันเกิดประโยชน์มากนะครับแล้วก็ถ่ายทอดบางสิ่งบางอย่างผมถ่ายทอดออกมาตรงนี้เป็นประโยชน์ สามารถเอาไปใช้ได้ในสวนตัวเองนะครับถ้าได้ผลมาตรงนี้อีก 4-5 ปี แต่เหนื่อยนะครับทำอินทรีย์เหนื่อยมากเลยเพราะผมทำผมไม่ได้จ้างหนึ่งผลผลิตผมยังไม่มี เรียนก็ไม่เยอะผมก็เลยว่าผมดูแลรักษาตัวเองดูแลทุเรียนตัวนี้ทั่วถึงได้ผมก็เลยสิ่งไหนที่ตัดออกได้ผมก็ทำเองสิ่งไหนทำไม่ได้ผมก็จ้างเล็กๆน้อยๆนะครับผม โอเคนะครับถ้าติดตามผมติดตามที่ Facebook ได้กีฬาว่ายน้ำครูจำรัสศูนย์การเรียนรู้เทศบาลปลายพระยานะครับอีกช่องทางหนึ่งผมถ่ายทอดออกทาง YouTube นะครับผมทั่วประเทศคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนผมใน Facebook ก็ไปดูได้นะครับติดตามผมได้ว่า ติดตามผมที่ ตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อใหม่นะครับ Facebook ไม่ใช่ YouTube ผมเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นปุ๋ยทุเรียน จำรัสนะครับเพราะว่า หมวดของทุเรียนตรงนี้มันจะไปอยู่ในกลุ่มทุเรียนตรงนี้แล้วคนที่ไม่ได้เป็นเพื่อนผมถ้าเห็นผมปุ๊บสามารถกดเข้าไปดูแล้วติดตามผมได้ตรงนี้ก็ ถ้ามีประโยชน์ก็กดไลค์กดกระดิ่งให้ผมหน่อยครับแล้วก็กดแชร์ให้หน่อยเผื่อบางคนเขาเรียกว่าอะไรนะ อาจจะไม่รู้จักผมตรงนี้ถ้ามาศึกษาตั้งแต่เริ่มต้น อาจจะเป็นแนวทางที่ประหยัด นะครับผม โอเคนะครับผมถ้ามีประโยชน์ยังไงก็ช่วยกด แชร์ผมหน่อยครับครับสวัสดีครับผม